สวัสดีค่ะ สวัสดีคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศทุกๆท่านนะคะ ชื่อนุ่นนะคะ วันนี้นุ่นจะมาแนะนำนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่นุ่นทานแล้วรู้สึกว่าชอบมากๆค่ะ ก็คือเป็นตัว naara collagen นะคะ ตัวนี้เป็นคอลลาเจนบริสุทธิ์นะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา มีคอลลาเจนในกล่องนี้นะคะ มากถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน มิลลิกรัมเลยค่ะ ช่วยเรื่องอะไรได้บ้างนะคะ เอ่อ ช่วยเรื่องลดเซลลูไลท์นะคะ ผิวเปลือกส้ม ทำยังไงก็ไม่หายค่ะ ใช้ครีมก็ไม่หายค่ะ ตัวนี้ช่วยได้นะคะ แล้วก็ผิวเรียบไม่เรียบเนียนนะคะ ผิวไม่สม่ำเสมอ ผิวหมองคล้ำ ทานตัวนี้นะคะ เล็บที่เปราะบางนะคะ ฉีกขาดง่าย หรือแม้กระทั่งผมที่ขาดร่วง เปลี่ยนแชมพูยังไงก็ไม่หายค่ะ ให้บำรุงตัวนี้ ทานตัวนี้จากบำรุงจากภายในได้เลยนะคะ หนึ่งกล่องจะมีแบบนี้ทั้งหมด สิบห้า ซองนะคะ ทานตอนเช้าตอนท้องว่างได้เลยค่ะ เห็นผลลัพธ์ดีมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญเลยคอลลาเจนเนี่ยปกติแล้วทั่วไปเลยเราต้องทานวิตามินซีเสริมควบคู่ใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้เป็นคอลลาเจนที่ ทู in วัน อยู่แล้ว มีวิตามินซีอยู่ในนี้อยู่แล้วนะคะ ดูดซึมได้ดีนะคะ ดูดซึมได้ได้แบบดีมากๆเลยค่ะ คือเราไม่ต้องทานตัวอื่นควบคู่เลย ให้ทานตัวนี้ตัวเดียวจบได้เลยนะคะ ใครที่เราต้องการ เอ่อ ที่จะมีตัวบำรุงนะคะ ทานคอลลาเจนบำรุงที่เป็นบำรุงที่แบบดีๆเลยค่ะ แนะนำให้ทานตัวนี้เราไม่ต้องไปเสียเวลาทานตัวอื่นที่แบบทานไม่รู้จะเกิดผลลัพธ์ไหมค่ะ นุ่นทานมาหลายตัวมากๆเลยค่ะ จบที่ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ตอนนี้ทานมาประมาณ ห้าหก กล่องแล้วนะคะ เห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ก็ใครที่เราสนใจสินค้าตัวนี้นะคะ จัดสามารถจัดส่งได้ทั่วโลกเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ประเทศไหนนะคะ อยู่ในเกาหลี ฮ่องกง ไต้หวัน หรือแม้กระทั่งยุโรปอะค่ะ เอเชียยุโรปคือจัดส่งได้หมดเลยนะคะ ให้ติดต่อกับคนที่ส่งคลิปนี้ให้กับเราได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ